โชคอนันต์ บวกอ้ายชื่อโหลย จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ควันมาทางนี้แล้วบัดนี้
องศาบ่งามเด้อเด้อ
แหลมหรือไม่ น่าจะเบรก เบรก เบรก เบรก
องศาบ่งามเลย
อ้ายชื่อโหลย อากาศร้อนมากเลย
ของเราเปลี่ยนได้ครับ ทำทางอยากนอนแต่องศาบ่ค่อยงามเด้อ แล้วก็เอาไปวางที่หางเนาะ ถ้าเปลี่ยนออกได้ กำลัง 180
180 ผ่านไป
ปลายหางขาดหน่อยนึง เดี๋ยวมันจะมีลายขาวหน่อยๆ นะครับ มีลายขาวหน่อยๆ ฝั่งซ้ายก้อนใหญ่ ฝั่งขวานี่บางๆ หางสูงขึ้นไปครับ กำลังได้ 205 คะแนน
205 ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวรอเวลาสุดท้ายเลย
องศาบ่พอนะครับ ระดับบ่พอเด้อ ระดับไม่พอครับ กำลังมาหาเห็นหางขาวสีเหลืองก้อนขาวครับ
รอเวลาเลยนะครับ บังต้นไม้สูงครับ
เอามาหาก้อนขาว ที่เบิ้ลลงมานี่ครับ แพ้นะครับ แพ้ครับ ยกไม่ขึ้นครับ ระดับไม่พอ ทิศทางที่บางจุดแน่ ทำเวลาครับ ตามลงมา ตึง 265 คะแนน
265 คะแนน อ้ายชื่อโหลย